หนึ่งสมองสองมือถือสัจจะ ยึดธรรมะเป็นหลักสมัครสมาน กตัญญูกตเวทีคือปณิธาน พร้อมก้าวผ่านขวากหนามด้วยความดี เรื่องที่7แล้วพี่น้องที่เคารพครับ ตั้งแต่การเริ่มต้นชีวิตการแสดงหนังตะลุงของกระผมหนังน้องเดี่ยวลูกทุ่งวัฒนธรรม ที่นำพาชาวคณะไปให้ความบันเทิงรื่นเริงพี่น้องทุกราตรี ดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่สิ่งแวดล้อมและสถานที่ และโอกาส บริษัทบ้านดนตรี KOY นายห้างก้อยวีรพันธ์ยืนเคียงข้างกันมาถึงชุดที่7แล้ว ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดตรังแล้วก็ทุกๆท่านที่สนับสนุนผลงาน วันนี้การไม่ได้ขอขอบพระคุณ น้ามนูนกำเนิดทอง ก็ได้เป็นแรงใจกันโดยตลอด และพี่น้องทุกๆท่าน ไม้ไผ่คีบหนังวัวควาย บางคนคิดว่ามันจะไม่มีคุณค่าอะไร แต่สำหรับตัวผมและครอบครัวมันมีคุณค่านั้น มีประโยชน์อย่างยิ่ง ทำไมน้องเดียวได้ลืมตาอ้าปากได้เดินอยู่ในเส้นทางสายบันเทิงได้บัดนี้ ได้มีในสิ่งที่เราไม่เคยได้มี ได้ประสบได้ในสิ่งที่เราไม่ได้พบ ได้เป็นที่รู้จักของพี่น้องมากมาย ท่านได้ทุ่มเทหัวใจให้กับกระผมก็เนื่องจากไม้ไผ่คีบหนังวัวควายนี่แหละครับ หน้าจอผ้าขาวแค่เพียงผืนเดียว ที่ใครๆอาจมองว่ามันไม่มีคุณค่าอะไรมากมาย นำพาชีวิต หนุ่มน้อยคนนี้ และครอบครัวอยู่กันจะมีความสุข นี่คือสิ่งที่มีค่าครูบาอาจารย์เราไม่เคยมองข้าม ลูกชายคนนี้ยังระลึกอยู่ในคุณงามความดีของพระพุทธศาสนาคำสอนของพุทธองค์ และอยากให้ท่านเดินตามแนวทางของพุทธองค์ ท่านจะมีความสุข ก็ค่ำคืนนี้จะมอบความสุขความบันเทิงให้พี่น้องตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เป็นการไม่เสียเวลาจบการแสดงแล้วก็เปิดจอร้องเพลงให้ท่านได้ฟัง เสนอในสารนิยายการแสดงชื่อเรื่องว่าเจ้าฟ้าล่าสวาท ฉากแรกของนิยาย จะนำพาสายตาท่านผู้ชม ให้มาพบกันที่พระมหานครหนึ่ง ที่นี่เขาเรียกกันว่าพระมหานครโพธิ์วิสัยประเทศ องค์สมเด็จพระราชาจักรินทร์พร้อมด้วยพระแม่เจ้ากลิ่นสุคนธ์ ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นประมุขของประชาชนในพระมหานครโพธิ์วิสัย ตั้งแต่อภิเษกสมรสอยู่สองครองรักก็มีสักขีพยานรักหนึ่งพระองค์คือฟ้าชายธวัช ภาพที่พ่อแม่ทะเลาะกันฟ้าชายได้เห็นมาตั้งแต่เล็ก คือเสด็จพ่อมีนิสัยเจ้าชู้ เพราะเนื่องจากมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงเจ้าเมืองนี้ ฟ้าชายก็เลยลอกเลียนแบบเจ้าชู้เหมือนเสด็จพ่อ ครั้นว่าเสด็จแม่จะให้ฟ้าชายธวัช หรือพระกุมารธวัชขึ้นครองราชย์ ก็ยังไม่เหมาะสมกับการจะเป็นผู้นำ วันนี้ก็ได้เรียกฟ้าชายมาอบรมสั่งสอน หน้าที่ของแม่ก็มีอยู่แค่นี้ หน้าที่ของลูกคือรับฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติ ลูกจะรับฟังหรือเปล่านั้น ขอพี่น้องติดตามเนื้อหาสาระความบันเทิงจากเราและชาวคณะหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรม เสนอท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ โอ้แล้วคราวมณฑลพระสถาน หน้าหนุ่ยหน้ามัดวิมานดิน โอ้คราวมณฑลพระสถานเหมือนวิมานดิน เจ้าธานินทร์จักรพงษ์ องค์สูงสุด เมืองนี้มีธรรมชาติ พร้อมด้วยศาสนาพุทธ เลี้ยงชีวิตมนุษย์ พี่น้องนะบอกว่าสุดทวี มีศีลธรรมมาค้ำจิตใจไว้ หญิงหรือชายปฏิบัติ เราก็ยึดหลักในศักดิ์ศรี ทุกศาสนาได้สอนคนให้กระทำแต่ความดี ในเมืองนี้พอวิสัย ใหญ่กว่านั้น มารุ่งเช้าก็รถราช นาหนุ่ยนากะอย่าขาดเกิน เธออย่าเพลินแม่เรียกพบ ได้ประสบควัน เธอจะดื่มเหล้าเมามายอยู่หลายวัน มาลูกนั้นบ้านารี ต้องราตรีหลายเวลา งดศีลข้อสามพระห้ามไว้ นาทูลหัวแล้วไงสำนึก นาหนุ่ยนาแล้วไอ้เธอสำนึก ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสด็จแม่เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ฟ้าชายธวัชลูกขอกราบถวายบังคมเสด็จแม่เสด็จพ่อ ยกขึ้นแล้วลูกหัวเช้า ไม่ลุกขึ้นจะมายืนอยู่ที่นี่ได้ยังไง เนี่ยแหละเด็กเตรียมยมแหลงกับพ่อแม่ปะเนี่ยพี่น้อง หันกลางค่ำกลางคืนเที่ยวเมาไม่รู้จักกลับบ้าน เที่ยวคืนคืนวันวัน ลูกฉันไปแต่ตี 3 ไม่รู้ว่าหัวนอนปลายตีนโยพรือ ยังเท่าใดพาไปง่ายเด็กร้านชาติ สังคมมันเดือดร้อนลูกเอ้ย เธอเห็นไหมตอนนี้ปัญหามากมาย นี่เด็กหน้าโรงหนังไม่รู้ลูกใครสูญอยู่คนหนึ่ง ไอ้มาแม่มาเอาจากกันลูกใคร อ๋อ พ่อมาเอาไปแล้วเหรอ โลกก็ซุนพี่น้องเล่ๆกันดีทำกันได้อย่าตุมปาน คนมากๆอีหลงนะคะ นี่ลูกฉันก็เหมือนกัน ไม่สูญไปจากบ้านจากเมือง แต่สูญไปจากความรู้สึกของดีๆของแม่ ลูกจะหาเมียก็แม่ไม่ว่า ลูกก็หาห้าคนหกคนเจ็ดคนก็ไม่ว่า แต่ว่าให้เลือกเอาที่เขายังโสด ที่เขาไม่มีคู่ครองนั่นลูก ไซมึงที่ต้องไปชอบเมียเพื่อนนะลูก ฟ้าชายธวัช ก็เมียเพื่อนนี่มีอะไรน่าลุ้นเยอะ เสด็จแม่อย่าลืมว่าการที่เราได้อะไรมายากๆ มันเป็นความภูมิใจและอยากจะเก็บเอาไว้นานๆ ของที่เราได้มาง่ายมันน่าเบื่อไม่มีคุณค่าซะเลย ด้วยการจีบเมียเพื่อนนี่ไม่ต้องใช้ความหล่อเสด็จแม่ พูดให้เก่งมันก็เจ๋งเท่านั้นแหละ โบราณก็ว่าไว้แล้วว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง ถูกแหละแต่ลูกซองดูมันได้เปรียบ พอเสียงเหียบมันตายโหง ถึงเจ้าของโลงเลยได้เบี้ย จำสุภาษิตแม่ไว้ตะลูก คนจีบเมียเพื่อนนั้น คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง ลูกซองได้เปรียบ เสียงเหียบตายโหง เจ้าของโลงได้เบี้ย เท่านั้นแหละ อย่าไปปลาบปลื้ม เสด็จแม่จะมาห้ามไม่ให้เด็กวัยรุ่นจีบผู้หญิงไม่ได้ มาห้ามไม่ พอเรานอนโรงแรมชั้น 3 พอนาพรหลับ เสียงนางเอียดย่องลงล่างมา เด็กภาคเหนือสวยๆ นางเอียดถามว่าน้องไปกับพี่เท่าใด อีสาวดูว่าชั่วคราวหรือค้างคืนคะ ถึงนางเอียดว่าชั่วคราว มันนาพรหลับอยู่บนห้อง อีสาวดูว่าถ้าชั่วคราว ทำไมพี่ไม่ค้างคืน นางเอียดว่าอย่าค้างคืน พรตื่นเป็นเรื่องอื่นเล่า ชั่วคราวพอ อีสาวดูว่าถ้าชั่วคราวพันห้าค่ะ นางเอียดว่าโถม แพงดูนะ ลาดหัวยอดยังไม่ถึงเลย มาคำเตียนแหลมนี่น้องว่าลาดหัวยอด อีสาวดูว่า 1,500 นางเอียดว่า 500 พอมึง อีสาวดูว่า 500 ไปเอาคนอื่น ฉันไม่ไป ขี้เกียจเสียเวลา เดี๋ยวได้ไหม มาอีสาวดูอาเซียมารับพร นางเอียดเตะไปเลยขึ้นรถโยนนาพร พอหัวรุ่งนางเอียดเดินจูงเมียลงล่าง อีสาวดูก็บังเอิญอาเซียเพิ่งมาส่งหลบพอดี สาวดูพอเห็นนางเอียดเดินจูงเมียมันทักขึ้นทันที มันว่านั่นแหละกัน 500 ก็ได้แค่มาหลุนนั่นแหละว่ะ คนโง่ตลอดตู้ พระไม่ได้ยิงในแหลนโจร มายิง นกโยปะนั้นออกมา วันนี้ถือว่าบายใจอยู่แล้ว พี่น้องที่มาร่วมงาน ก็ให้ได้มีความสุขร่วมกัน ทำงานนั่งแต่เตือนนั้นอย่าโยบ้านักแรง หนูก็จับปลากันไม่กี่วัน หนูไปขับรถให้เขามั่ง แต่รถเรือปลา ขับเร็ววันก่อนกูตกเสีย 80,000 เหลือ ทำไมอะพ่อ ชนคนตายสามศพ ทำไม ไอ้โบคุมเรือใช้เชือกเรือปลามายืนอยู่ปลาหน้า พร้อมแล้วไปล่วง กูไปใช้โดรถใส่เครื่องเพชรแล้วไม่ได้กูเหยียบ พลื้อเดียวเรียบร้อย โพนได้สองตุง ตุงกว้างอยู่แล้ว โบหลักปลา บ้าอยู่พันนั้น นี่ยางก็ไม่ตัดหลายเจ้าแล้ว ไม่ตัด รัฐบาลไม่ขึ้นโล 100 กูปล่อยให้แกงออก ตัดตับเลย เสียเวลา ตัดกันจนยางผลัดใบ ไข่ผลัดขนเลย ยังจนตักปากตายเลยเนาะ คร้านอยู่ ตัดยางก็ไม่ใช่รวย ไม่ใช่ก็ตัดให้รวยละตัดยาง ให้รัฐบาลเขาก็ช่วยเหลือแล้วตอนนี้ ไร่ละ 2,500 ของฉันยัง 15 ไร่ ฉันไปเขียนไว้ 25 ไร่ จอยฉลาด ฉันเลยจะลงทะเบียนให้ได้มากๆ ฉัน อันนี้ก็เรียกว่าจะโบ ไม่ใช่ฉลาด รัฐบาลมันดีเช็คเลยว่าของใครยังกี่สวนกี่ไร่ พอปีหน้ามันแค่ภาษีหลุดมาแล้ว นี่บ่สวนกูมา กูไปลงทะเบียนคร้าน จริงคร้าน นี่คนตัดยางเวิก ไม่รวยทำพรือแล้ว นี่เติ้นก็ไม่ตัดแล้ว ไม่แล้ว คร้านแล้ว เรียกว่าซื้อป่าเบ็ดป่ามีดไปตัดยาง ไปถึงมีดบาดมือเลือดออกครักๆ กูโมโห จอกยางกูขว้างจาด แล้วใครเอาถังไปแขวนแทนจอกยางไว้อะ กูเลย เอาถังไปแขวนไว้ทำไรแทนจอก กูสาดน้ำยางมันนี่ล้นจอก ล้นมาแต่ไหน น้ำยางมันต่างมันแหละ ไม่รู้ เห็นหมอแลกินก็ว่ากูปีนี้เลือดตกยางออกว่ะ พอดีเลย ชอบเล่นไฮโล ชอบมาก เดี๋ยวแต่ฉันก็สิ่งไหนที่เติ้นชอบ ฉันอีปราบสิ่งนั้น ฉันอีปราบไฮโลให้หมด ถ้าฉันได้เป็นนายกรัฐมนตรี เฮ้ย ปราบไฮโล กูเอาดินถมเลหายว่ามึง มายากไหมปราบไฮโล
ช่วยปราบพรือ ปราบพรือนี่
ไอ้ฉันทำได้เลย ฉันจะสั่งทำผลิตลูกไฮโลขนาดใหญ่มัน ลูกละ 100 กิโล จะสั่งรีบไอ้หน่วยเอียดๆ กลับคลังให้หมดเลย อย่าให้ขาย ทำใหม่มาหน่วยละ 100 กิโล ทีนี้สามลูก 300 กิโล ฉันอยากรู้ว่านายมือมันนี่ควัดกับไอ้ไร
<laughs>
ก็กูควัดกับแมคโคร กูปราบอยู่ไหนแล้วอยู่เตะแล้ว ทำไมต้องควัดกับแมคโครอะพ่อ กันคนแย้มนะลูก เคยโชว์แย้มกูตูไปคอหัก อ๋อมนุกเล่นไฮโล เติ้นต้องทำประกันชีวิต ตายปะนั้น เดี๋ยวชอบจริงไฮโล อันตกจับจริงแล้วไม่หลาบ ที่ไหนอะพ่อ หน้านนท์ ทำไมพ่อไปไหน
ไปงานศพคนที่ปากเมง
ไปงานศพ
ไปเที่ยว ไปงานศพก็บ่ดูบอกกัน
ตึงนั่งไปในกระบะรถไปเตะทำเลย
ว่าควัดไฮโลนั่นแหละกันนี่
ไปถึงนายตั้งด่าน นายว่าจอด ไปไหน ว่าไปงานศพครับ อันใจเย็นตื้อตัวอะ
ว่ากินมาม่า
นายว่าเห็นครอบ
กูว่ามันไม่พองกันไม่ครอบ นายว่าอกเรามันอกเด็กกันนะวะ
นายว่าเปิดถ้าไม่เปิดตอนเดียวผมรบ นี่คือเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายนะตำรวจ จ่ายเติ้นเปิด
ถ้าพบลูกไอ้โลผมปรับปัญหาสาออกว่ามา เปิดเร็วๆ
แล้วเติ้นเปิดไหม
เรื่องไรกว่า
แล้วใจเติ้นไม่เปิดละ
แล้วโบ้นายอันว่ามันไม่ใจแต่งที่อะ ตำเนียมน้อยไอ้โลเปิดแล้วเพื่อนแต่งแล้วไม่เอาแต่งก้อนแล้วกูต่อยเปิด
โอ้กับนายกับแกดัน
มาเกี้ยวไปอย่าว่าแต่นายดันเลยยางปามกูดันแม่นลูกกี่ไรแล้ว
ผมมาล่ะนี่ แล้วไม่เปิด
ไม่เปิดกว่ากันนายไม่แต่งพวกไม่เปิด นายโบถ้าได้ใจวอกันวอสองวอสองมาที่นี่ด่วนมากันเป็น10 นาย
มาจับเติ้น
มาแต่งไอ้โลกูกัน
ปันเพื่อแล้วนายกันนี่
แล้วนายนั้นกันชาติฉลาดตั้งตำเป้แต่งตำคนปั้นคนปั้นคนปั้น เปิดวาวขึ้นตำจริงมึงแหละโตเมื่อเลือก
กาปรับ
กาเปนายแหละ เขาเชื่อขาปรับปัญหาจะกันแล้ว ออกจากบ้านเล็กตีเก้าหัวเช้าไปปากเบกาชอบไปตึ้งก็เป้าใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
พอเดินเลยโลกกูใกล้รถนายขานายแล้ว
แต่ว่าไม่เสียดาย
นายคอกร้ายใจรถกูนี่กูเมา อ่ะ รถพอริน
พ่อหลาน ไปใกล้ก็แกเสียใจอ่ะ
ไหวร้อยใกล้แล้ว
นกอยู่ปันนั้นในกองเขา ไม่ก้าวเหลืองอะไรได้เลย
เบลอจุน
มีแต่ปัญหาเป็น นี่แม่กันหน่อยใจหรอกอะ อยู่กับพ่อมึงมาตั้งหลายปีแล้วนี่กล้วยยอดโยปลื้อสังโยปลื้อก็ไม่ใจแม่อ่อนได้ไปไหน ทำไมเสด็จพ่อไม่พาเสด็จแม่ไปเที่ยวบ้าง
เอ้หนูก็เที่ยวพาแม่มึงกูยอมพาเด็ก3 ปีไปว่า จริงกว่าป้าไปเลย พาแม่มึงไปได้บัญชีคนโย
ทำไม
เชยแก่ไต ป้าเที่ยวโลตันก็ขึ้นได้เหลือนพลันลูกคนโอ้กันต่างห้าง
แล้วขึ้นยังไงได้หล่นลงมา
ก็ยางต่างลงเลย พอยางราดยางราดแล้วเพื่อนรีว่าว่าพอเปลือบัดซี่ ในจูบตีที่แม่
ไอ้ไปปันปันหลัน อีหมาจูบเราตัวเองปากมิ้นเหมือนอ่างนั่ง แล้วแม่นจริงในปากพวกฉันไม่ใช่พูดเล่น ยกขึ้นตัดยางแก้วใจหน้ายางหน้ายางตายนึ่งได้ถึงส่วน
เกิดเหตุไปบึ้ง
มาเกินไหม กันเร็วว่าแต่โรโบเข้าเลยตัวเบลือ ไอ้ไข่อยู่ในปลา
<laughs> อีป้าน่ะไม่พิดาน
ไอ้ไข่อยู่ในปลา
อีป้าน่ะไม่พิดาน
อีป้าน่ะไม่พิดาน
อีไข่อยู่ในปลา ผิดแล้วผิดแล้ว
เราเหลืองไอ้ไร แล้วบ้าจะเปล่าเปล่า รำคาญเจ้าเมืองได้มาออกมารบกันอยู่นั่นนี่ตีโบนั่งอื่นมันหวาเปล่าเลย ว่าเล่นนั่งไม่ก้าวตา
เฮ้ยกูละคุณตีราน เล่นแบบเดิมมันเคยใจกว้างแต่โยรำคาญแต่เราเล่นหนังแบบโบราณ เพื่อนนั่งเฉากันหน้าโรง พอกูว่า
นี่พระนางที่รัก บ้านเมืองของเรามันมีปัญหาจะต้องช่วยเหลือ ทุกปัญหาเราต้องช่วยกันคิด
ถึงไม้ที่สองใช้ได้กี่คำนี่ว่าอยู่ได้ใจ พอกูไม่รัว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 ไม่ตายกูไม่หยุด แต่ไม่เตะตำปลื้อแล้วบ้านเรา ต้องช่วยพี่น้อง ผมก็ไม่ใช่อยากเล่นหนังพันนี้ว่าการุณ แต่เด็กก็เล่นพันนู้ว่าเติ้นไม่แล แต่ถึงกันเติ้นไม่รับป้อยทำไร ต้องเล่นพันนี้ก็อย่าว่าผม ได้กันดู จูบทีละดิ เฮ้ บ้าไปโปรกใกล้เลยตั้งกันนั้น กันไม่ทำไรแล้ว บ้าเจ้านี่ เหนื่อยหรอกก็แม่กับพ่อมึงอันรบกันทุกวัน
แล้วเคยใส่เขาลอยกันไหมพระเจ้าค่ะ เคยเตะเคยต่อยกันหนักๆ ไหม
อ๋อ ไม่ ไม่ใช่มันซ้อมกราบแม่ทุกที
ทำไมพ่อต้องไหว้แม่ด้วย
แม่มึงอันอายุอ่อนกว่าพ่อ
พ่อไหว้ทำไมคนอ่อนกว่า เขาว่าไหว้คนอ่อนกว่าเขาจะอายุสั้น
อะไรกูว่าไหว้มันตายตายใช่
หอมว่างไรกันแล้ว แล้วยิ่งไหว้ยิ่งเป็นไงบ้าง
ไม่อ่อนคายหรอก กูแหละนอนโรงพยาบาลอยู่ ชาติลำบากจริง
แล้วเสด็จพ่อกับเสด็จแม่นี่แต่งงานกัน ใครไปขอให้พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ตามแม่ไปนะ สู้วันใหญ่กูโล
ใกล้เลยตั้งกันนั้น
กันไม่ทำไรแล้ว บ้าเจ้านี่
เหนื่อยหรอกก็แม่กับพ่อมึงอันรบกันทุกวัน แล้วเคยใส่เขาลอยกันไหมพระเจ้าค่ะ เคยเตะเคยต่อยกันหนักๆ ไหม
อ๋อ ไม่ ไม่ใช่มันซ้อมกราบแม่ทุกที
ทำไมพ่อต้องไหว้แม่ด้วย
แม่มึงอันอายุอ่อนกว่าพ่อ
พ่อไหว้ทำไมคนอ่อนกว่า เขาว่าไหว้คนอ่อนกว่าเขาจะอายุสั้น
อะไรกูว่าไหว้มันตายตายใช่